สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ย Bravo ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ได้มาแบ่งปันกับพวกเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดอีกแล้วนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคยได้ฟังเรื่องของกฎของแรงดึงดูดเนี่ยบ่อยมาก แล้วก็กฎแห่งการขอบคุณก็เคยฟังไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พาทุกคนมารู้จักอีกหนึ่งกฎนะคะ เป็นเรื่องของกฎแห่งการทึกทักค่ะ คนที่ใช้เรื่องนี้เก่งและโด่งดังมากๆนะคะ เขาชื่อ Neville Goddard นะคะ Neville Goddard เนี่ยโด่งดังมากนะคะ ก็คือ Law of Assumption ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ เวลาที่เราแบบต้องการให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยบางทีแบบเราก็คาดหมายคาดหวังว่า อยากจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้น อยากจะสำเร็จเรื่องนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะเป็นเศรษฐีในปีหน้า ฉันจะประสบความสำเร็จในปีหน้า ฉันจะทำสิ่งนี้และเกิดสิ่งนี้ขึ้น อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคำว่าจะสังเกตไหมคะว่าเราบอกว่าฉันจะผอม ฉันจะประสบความสำเร็จ ถ้าเรามีคำว่าจะนะคะ จะบอกเลยนะคะว่าจิตใต้สำนึกอะไม่ได้เข้าใจค่ะ จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจ จิตใต้สำนึกเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคืออดีต อะไรคือปัจจุบัน อะไรคืออนาคต จิตใต้สำนึกไม่รู้ค่ะ ว่าข้อมูลทั้งหมดหรือความรู้สึกทั้งหมดที่คุณกำลังพูดที่คุณกำลังใส่เข้าไป อันไหนคือจริงไม่จริงด้วย จิตใต้สำนึกรู้อย่างเดียว แค่ตอนเนี้ย แค่เวลานี้ แค่ปัจจุบันนี้ คิดอะไร รู้สึกอะไร เท่านั้นค่ะ จิตใต้สำนึกทำงานแค่ now เท่านั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะ เรื่องของการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เวลาที่คุณบอกว่าฉันจะรวย ฉันจะประสบความสำเร็จในปีจุดๆๆอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นความรู้สึกอะไรคะตอนนี้ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้คืออะไร คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่เป็น ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยตอกย้ำไอ้ความรู้สึกเนี้ยเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ ยิ่งคุณทำ เขาเรียกว่ายิ่งคิดทุกวัน ยิ่งรู้สึกทุกวัน มันก็จะเพิ่มเรื่องเนี้ยมากขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวันด้วย แต่ถ้าหากว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะ กฎแห่งการทึกทัก ทำไมถึงต้องทึกทักล่ะ เพราะอะไรคะ ยิ่งทึกทักยิ่งทำอ่ะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณเล่นเกมกับจิตใต้สำนึกอยู่ เวลาคุณยิ่งทึกทัก ยิ่งทำว่า เฮ้ย อันนี้เกิดขึ้นแล้ว อันนี้เป็นจริงแล้ว ตอนนี้คุณเป็นแบบนี้แล้ว หรือคุณเห็นอะไรก็แล้วแต่คุณทึกทักแล้วคุณ confirm ว่าตอนนี้ใช่ เป็น ใช่ของฉัน จิตใต้สำนึกไม่รู้ค่ะว่าจริงไม่จริงหลอกไม่หลอก มันอยู่ที่ว่าตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณแบบ มีฝันมีเป้าหมายเนาะว่าอยากจะมีรถ Porsche นะ Porsche Cayenne สักคันหนึ่งรถ Cayenne จอดอยู่ แล้วบังเอิญคุณเดินไปเจอ คุณเห็น กฎแห่งการทึกทักคืออะไรคะ โหยนี่แบบรถของฉันโหรถของฉันสวยมาก รู้ไหมคะว่าเวลาที่แบบสิ่งนั้นอะสายตาคุณมองเห็นแล้วคุณเห็นอยู่ตรงหน้า แล้วคุณทึกทักเลยนะ ทึกทักว่าเนี่ยใช่เลยของคุณเป็นของคุณ บอกเลยค่ะว่าจิตใต้สำนึกอะมันจะจับความรู้สึกตอนนั้นนั่นแหละ ที่เวลาคุณกำลังพูดคุณกำลังแบบส่งความรู้สึกไปด้วยอะ ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าเอ้ยเสแสร้งหลอกนู่นนี่นั่นใช่ไหมจิตใต้สำนึกก็ จะรับความรู้สึกตอนนั้นนั่นแหละแต่ถ้าหากว่าคุณนะไม่ได้ใส่ความรู้สึกของการเสแสร้งหรือความหลอกไปคือคุณอะ แสดงจริงรู้สึกจริง จิตใต้สำนึกรับทันทีแล้วเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง พอเชื่อและรับแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะคลื่นของจิตใต้สำนึกเป็นไงคะมันก็จะไปทำงานอยู่ในคลื่นของกฎแรงดึงดูดค่ะอะไรที่เราใส่เข้าไปอะแล้วเชื่อว่าได้รับ confirm ว่ากำลังเป็นอยู่ตอนนี้ปัจจุบันฉันเป็นแบบนี้กฎแรงดึงดูดทำงานยังไงคะอยู่ในคลื่นเดียวกันพลังงานเดียวกันคุณก็จะเจอสิ่งนี้เข้ามา เรื่อยๆคุณก็จะยิ่งเห็นหลักฐานมากยิ่งขึ้นเจอหลักฐานมากยิ่งขึ้นเห็นโอกาสมากยิ่งขึ้นเห็นช่องทางที่ทำให้เรายิ่ง support เป็นคนนั้น ที่คุณต้องการให้เป็นที่คุณต้องการไปยืน คุณก็จะยิ่งเจอโอกาสมากขึ้นนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่คุณมองว่าเนี่ย เฮ้ยเนี่ยคือฉันเลยคุณทึกทักไปเลยค่ะหรือวันเนี้ยคุณตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวสวยคุณทึกทักไปเลยว่า เนี่ยวันเนี้ยฉันเป็นเทรดเดอร์พันล้าน วันนี้ฉันแต่งตัวสวยฉันแต่งหน้าสวยเนี่ยวันนี้ฉันเป็นเทรดเดอร์พันล้านละคุณกำลังจะไปดินเนอร์เย็นนี้อ๋อวันนี้ฉันกำลังจะไปดินเนอร์ทุกคนที่มาดินเนอร์ในคืนนี้ในเย็นนี้เนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดีกับฉันที่ฉันเนี่ยเป็นเทรดเดอร์พันล้านเรียบร้อยแล้วในวันนี้ให้คุณรู้สึกไปเลยว่าตอนนี้คุณเป็นอยู่คุณได้รับแล้ว get ไหมคะอันนี้คือกฎแห่งการทึกทักค่ะแล้วก็ เวลาที่คุณทำอย่างเงี้ยบ่อยๆใช่ไหมคะคุณทำกับตัวเองนะคุณแบบเฮ้ยอาจจะมีเพื่อนสนิทเพื่อนของคุณที่เขารู้ว่าคุณกำลังใช้กฎนี้อยู่อะยิ่งเพื่อนเข้าใจกฎนี้เพื่อนจะยิ่ง support คุณแต่ถ้าหากคุณรู้ว่าเฮ้ยพูดไปแล้วแบบเพื่อนล้อเพื่อนแซวแล้วมันทำให้จิตใต้สำนึกมันต่อต้านแล้วก็รู้สึกไม่ดีคุณก็อย่าไปพูดกับคนมานะ <laughs> นึกออกไหมคุณก็อย่าไปทำแบบนั้นเข้าใจใช่ไหมคะซึ่งที่บ้านเราเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่า จะมีเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากก็คือการใช้กฎแห่งการทึกทักอะเล่นกันบ่อยพูดกันบ่อยค่ะแล้วเราก็รับจริงค่ะรับความรู้สึกจริงนะเป็นแบบนั้นที่บ้านเราทำกันบ่อยมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็มีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยวันนี้ก็เลยแชร์ให้พวกเราได้ฟังได้เข้าใจไปด้วยว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เต้ยประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นเต้ยในวันนี้นะคะก็คือเต้ยใช้กฎแห่งการทึกทักนี่แหละนะคะทึกทักตัวเอง confirm ตัวเองบอกว่าเราเป็นแบบนี้นะมาตั้งแต่ก่อนที่เรายังไม่เป็นเลยแล้วมันก็เป็นจริงๆในชีวิตของเราด้วยนึกออกไหมคะให้เราเนี่ยวางตัวเองเป็นคนคนนั้นเชื่อทึกทักตัวเองว่าเนี่ยวันนี้ที่ฉันแต่งตัวสวยวันเนี้ยที่ฉันกำลังจะออกไปดินเนอร์วันเนี้ยที่ฉันแบบกำลังไปเจอคนคนนี้เพราะอะไรคือ confirm ไปเลยแล้วเรารู้ไปเลยว่าเฮ้ยวันนี้ที่ฉันจะไปเจอคนคนนี้นะคนนี้เป็นคนที่มาชื่นชมฉันจะมาเจอฉันจะเป็นยินดีกับฉันในวันนี้ที่ฉันประสบความสำเร็จให้เราอะใช้กฎแห่งการทึกทักนี้หรือบางทีคุณอาจจะบอกว่าต้องการเงิน 100,000 บาทเข้าบัญชีตอนนี้อยากได้เงิน 100,000 บาทเข้าบัญชีแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อให้มีเงิน 100,000 เข้าบัญชีคุณก็จะบอกกับจิตใต้สำนึกหรือ confirm ว่าฉันจะมี 100,000 แน่ๆในสิ้นเดือนนี้ ฉันจะมีแน่ๆในสิ้นเดือนนี้ 100,000 บาท จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจคำว่าจะนะ นึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไร ข้อมูลที่คนส่งมันคืออะไร แต่จิตใต้สำนึกเนี่ย รับรู้สึกอะไรอยู่ เวลาที่คุณบอกว่าจะมีแน่ๆ ตอนนี้คุณรู้สึกอะไรคะ รู้สึกว่า ไม่มีจริงไหม รู้สึกว่ายังไม่มีเนาะ ดังนั้นเนี่ย คุณก็ต้องเปลี่ยน ว่า เฮ้ย เย็นเนี้ย เดี๋ยวมีเงิน 100,000 โอนเข้า เย็นนี้เดี๋ยวฉันรู้แล้วว่าจะมีโอกาสที่ทำให้ มีเงินแสนเข้า เฮ้ย วันนี้มีคนจะมาบอกโอกาสที่ทำให้มีเงินแสนเข้า ทึกทักไปเลยว่ามี แล้วเดี๋ยวมาแน่ ทึกทักไปเลย แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดมันทำงานแบบโห จะบอกเลยว่าทำงานโคตรแม่นนะคะ เวลาที่คุณย้ายคลื่นตัวเองอะย้ายทันทีนะ จากที่ไม่มีรู้สึกถึงกัน ยังไม่มีรู้สึกถึงกัน ยังไม่รับ รู้สึกที่ยังขาดแคลนอยู่ พอคุณย้ายคลื่นตัวเองทึกทักไปเลยว่า มีแน่ มาแน่ เข้าแน่ เป็นไงคะ ย้ายคลื่นค่ะ แล้วก็จะส่งสิ่งที่มันสอดคล้องมาหา นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เต้ยชวนทุกคนนะคะ ให้เราเนี่ยได้ทำสิ่งนี้ในทุกๆวันนะคะ ก็คือทึกทักทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ทึกทักไปเลย อะไรที่เราบอกว่าเนี่ยฉันอยากจะเป็นแบบนั้น ให้บอกว่าฉันเป็นใคร นะ ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเป็นคนนั้น ฉันอยากจะเป็นแบบนั้น ไม่ ให้บอกไปเลยว่าตอนนี้ฉันเป็นแบบนี้อยู่ หรือเราต้องการให้อะไรเกิดขึ้น ให้พูดไปเลยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ตอนนี้ฉันได้รับแล้ว สิ่งนี้ปรากฏเรียบร้อย ทึกทักไปเลยว่า อุ๊ย เกิดขึ้นแล้วเหรอ อุ๊ย มาแล้วเหรอ อุ๊ย ใช่เหรอ อุ๊ย มาแล้วนี่ สมมุติว่าวันนี้แบบคุณอาจจะคาดหมาย 1 ล้าน แต่ว่ามีเงินเข้ามา 100 ทำไงคะ อุ๊ย นี่มันแบบเศษเงินของเงิน 1 ล้านที่เข้าในบัญชีฉันนะ ทึกทักไปเลยค่ะ แล้วจักรวาลจัดสรรให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ เพียงแค่คุณย้ายคลื่นไปอยู่ในคลื่นให้ถูกคลื่นนะคะ แล้วทุกอย่างนะคะ support คุณ 100% ค่ะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ